สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวแก้วคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวแก้วสิไปเก็บผักพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าสาวแก้วสิได้หลายบ่พี่น้อง งามอีหลี สาวแก้วไปเก็บผักก็สิกายบ่อนนี้แหละพี่น้องเอ้ย กายบ่อนเขาเฮ็ดน้ำเมืองเลยพี่น้อง มีแต่งามๆ เลยนี่ สถานที่คัก สาวแก้วสิไปเก็บผักอยู่พุ้นเลยพี่น้อง ไปไกลอีหลี มื้อนี้สาวแก้วก็มานำแม่เฒ่า ย่าพี่น้องหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นสิพาสาวแก้วไปพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ่อนเก็บผักแวนแล้ว มีแต่งามๆ เลย เฮาก็จะเก็บแค่นี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็สินั่งพักผ่อนก่อน หาก็มาฮอดพี่น้อง ไกลอีหลี เก็บผักแวนพี่น้อง เก็บผักแวนเอาเมือซุป อ่อนๆ พอดีแซ่บ เดี๋ยวสิเลาะขึ้นเทิงพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าคักอีหลี ฟ้าก็มืดๆ พี่น้องเอ้ย ฮอดพู้น มื้อนี้ก็ฝนสิตกแล้วพี่น้อง ผักแวนพี่น้อง หลายขนาดนี่ นี่เฮาก็สิเก็บเอาใบมันพี่น้อง เห็นอันนี้ก็มีแต่ผักแวนพี่น้อง เก็บผักแวนนะเมื่อสุเฮาก็สิเก็บเอาหลายๆมื้อนี้ ถ้าเก็บได้ก็สิให้เต็มกระเสะนี่พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นได้อันนี้สแกลก็ได้หลายอยู่นี่ มีแต่ผักแวนเลยสแกลเก็บเอามาเบิ่ง ความลึกวัฒนันเลย ผักแวนก็งาม ลึกส่ำใดก็ต้องลงพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิลกเอาแนวนี้พี่น้องมันจะงาม นี่พี่น้องเอ้ยผักเฮาก็ได้หลายแล้วนี่ อันนี้ก็สวยแล้วบัดนี้เฮาก็สิกลับเมือแล้วพี่น้อง ผักเฮาก็ได้หลายแล้วพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิกลับเมือแล้วหิวข้าวแล้ว มากินข้าวกัน เมื่อก็สิข้ามน้ำนี่เด้อข้ามน้ำหาว น้ำหาวน้ำเส
เขาเอามาได้เก้าคน
มื้อนี้สาวแก้วก็มากับย่าเพิ่นเพิ่นก็ได้เต็มกระเสะเลยพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็เต็มกระเสะแล้วได้หลายแล้ว
ได้หลายเลยนี่ผักงามๆอยู่ทางเหนือนะ
ผักงามๆเพิ่นว่าผักอยู่ซำเหนือพี่น้องเอ้ย
หลังเสียยาเราธรรมศาสตร์
ผักธรรมศาสตร์เขาบ่ได้ใช้ยา มันเป็นเองพี่น้อง
มันเป็นเอง
มื้อนี้เฮาก็สิข้ามน้ำไปพี่น้อง นั่นก็เขาเจ้าเก็บไข่ ไข่ฮีนพี่น้อง คือสิได้หลายอยู่ เฮาก็สิข้ามน้ำพี่น้อง
บอกว่า
โอ้ ข้ามน้ำหาว
นี่
นะไข่พี่น้องเอ้ยไข่ฮีนเนาะ มันก็ออกแล้วพี่น้อง เอาแค่น้ำอันนี้
ฝาไหนมีไฟขาด้านเบิ่งแล้ว
ลงลงลมอยู่น้ำนี่แล้วเลยนะ
แล้วมาทางเลือจังบาพ่อ
นี่พี่น้องอันนี้ค่ะก็สิมาสิชุบกิน ชุบกินตอนสวยนี่ หิวข้าวแล้วบ่มีหยังกิน นี่พี่น้องเอ้ย ของกินเฮามื้อนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้ว มีตำหน่อไม้ส้มกับหมากกระถินพี่น้อง ซุปผัก มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวสวยนำกัน กินข้าวแซ่บๆ โลด
เดี๋ยวเก็บผักคักเอาตองมาข้างหน้า เดี๋ยวเก็บผักหอมหน่อยเดี๋ยวนะ
เอาพี่น้อง หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วคลิปนี้สาวแก้วก็สิขอจบเพียงเท่านี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวแก้วแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อให้สาวแก้วมีกำลังใจให้คลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สบายดี